สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับLongdoo Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้าที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกความตั้งใจก่อนว่า เห็นครั้งแรกเนี่ยผมตกหลุมรักเลยนะครับ ด้วยสีของเขานะครับ แล้วก็ดีไซน์ จริงๆผมเคยไปลองสีอื่นที่ช็อปมาแล้วด้วยว่ามันก็ใส่สบายมากนะครับ ก็เลยอยากได้มากๆ ก็เลยรอวันโปรนะครับ วันที่ 9 ธันวานะครับ คือมันจะมีโปร 12 12 ของทางเว็บ ASICS Thailand นะครับ ผมเนี่ยก็ปกติเป็นคนนอนเร็วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากจะมีโปรวันที่ 9 ผมอยากได้มาก ก็เลยอยู่ดึกนะครับ ของวันที่ 8 นะครับ จนเลยเที่ยงคืนไปนะครับ แล้วผมก็รีบเข้าไปซื้อนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดลดราคานะครับ ก็ได้มาในราคา 2,600 บาทนะครับ ซึ่งราคาเต็มอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ ก็ได้เหมือนได้ให้ลด 50% นะครับ รุ่นนี้คือ ASICS นะครับ Gel Kayano 14 นะครับ เบอร์ 10 US กล่องสวยมากนะครับ เป็นสีน้ำเงินสวยเลยครับ แล้วก็ดูดีมาก บวกกับตัดกับตัวหนังสือที่เป็น metallic สีเทานะครับ ซึ่งผมชอบสี metallic สีเทามากนะครับ สี silver เนี่ยครับ ตัวนี้เป็น ASICS นะครับทำร่วมกับดีไซเนอร์นะครับ ชื่อ Angelo Baque อันนี้ผมก็อ่านชื่อเขาไม่ออกเหมือนกันนะครับ อ่านไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่า โอเค ช่างมันนะครับ มาดูด้านในนะครับ ตัวกล่องด้านในนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ เปิดออกมาเป็นสีดำก็สวยไปอีกแบบครับ มาดูตัวรองเท้ากันดีกว่า ตัวนี้นะครับ Gel Kayano 14 นะครับ ถ้าใครรู้จาก Kayano นะครับของ ASICS เขาเนี่ย จะเป็นรองเท้าที่เป็นสายวิ่งนะครับ คือทำมาเพื่อวิ่ง จุดประสงค์หลักของตัวรุ่น Kayano เนี่ย จะเป็นรองเท้าวิ่งที่ ถ้าใครเคยได้ลองใส่นะครับ ก็จะรู้ว่ามันนุ่มสบายมากนะครับ แล้วก็เขาจะเน้น Kayano เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ stability นะครับ ก็คือความมั่นคงในการใส่นะครับ ใส่แล้วล็อกเท้าได้ดีไม่เขยื้อนนะครับ แล้วก็เดินเหินเนี่ยก็คือนิ่งมากนะครับ แบบว่าล็อกเท้าได้ดีครับ แล้วก็วัสดุส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างดีนะครับ สีนี่คือจี๊ดมากครับ ซื้อเพราะสี สีเป็น metallic นะครับ แล้วก็ ตัดกับสีที่มันสดใสอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง inspire ของสีต่างๆเหล่านี้ ตัว Angelo Baque นะครับเขาก็ได้ inspire มาจากธงชาตินะครับเอกวาดอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตัวของดีไซเนอร์เองเนี่ยเขา มีเชื้อสายเอกวาดอร์นะครับ ก็เลย ใช้สีธงชาติเนี่ยเข้ามาดีไซน์รองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ถือเป็นอีก รองเท้าคู่หนึ่งนะครับ ที่สวยมากๆนะครับ ด้วยผมเนี่ยชอบ สี metallic สีเงินอยู่แล้วนะครับ เนี่ยฮะ พวกลายเส้นต่างๆ บวกกับสีสันที่สดใสนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็ สวยมากๆนะครับ คู่นี้ใส่สบายครับ แล้วก็ ระบายอากาศได้ดีครับ ดูจาก ผ้าเมชนะครับ ผ้าตาข่ายที่อยู่รอบรองเท้าเลย เน้นเรื่องของความใส่สบายความระบายอากาศได้ดีนะครับ คู่นี้อ๋อแล้วก็ลืมพูดไปนะครับ ตัวเจลนี้นะฮะที่ผมชอบมากคือเป็นสี ฟ้าน้ำทะเล ชอบสีฟ้าน้ำทะเลมากๆครับ สวยจริงครับโอเค ดูพื้นรองเท้ากันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ขนาดฟอนต์ตัวอักษรพื้นรองเท้ายังสวยเลยนะครับ แล้วก็สีสวยมากนะครับ ก็คือเป็นสีของ ตัวรองเท้านะครับ สีฟ้านะครับ แล้วก็สี เหลืองเขียวนะครับ ซึ่งโหคู่คือเขา ทำสีออกมาได้ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เนี่ยฮะโลโก้ในพื้นรองเท้ากับตัววัสดุที่ใช้เนี่ย สีใกล้เคียงกันจริงครับ ถือว่าละเอียดมากนะครับ คู่นี้ detail จัดๆนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ เหมือนตัว Gel-Lyte 3ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ เป็นไนลอนครับข้างล่าง อ่ะมาดูเอาโซนิดนึงครับ เอาโซก็ยังสวยนะครับ สีฟ้านะครับ สีเดียวกับตัวนี้นะครับ แล้วก็สีส้มตัวนี้นะฮะ ลิงก์กันทั้งคู่นะครับ แล้วก็มี shank plate นะครับ สีเงินกับ สีฟ้าสวยงามมากครับ midsole สีขาวนะครับ ตัดกับตัวรองเท้าที่ส่วนใหญ่เป็นสีดำ กับเชือกสีขาวนะครับ ก็ match กันได้ดีนะครับ โอเค ถือว่าเป็นอีกคู่ที่ สวยมากครับ ชอบมาก แล้วก็ รู้สึกว่าคุ้มนะฮะ กับราคา 2,600 บาท ก็เดี๋ยว จะลองใส่ไปอีกสักพักนะครับว่า ใส่ไป สักเดือน 2 เดือนเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะไป on feet กันให้ดูด้วยนะครับ หลังจากที่เราไป on feet กันมานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Longdoo Channel เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ